ทั้งสบุญกระเปกใจทั้งเอื้อยเกษา ได้โทรมากับอ้ายสมบัติเดี๋ยวพี่น้องเลยเพื่อน อ้ายสมบัติเนาะ โอ้ แล้วก็บ่ได้รับแจ้งข่าว หรือว่า ทาง ลุงของน้องอุทัยเนาะลุงของน้องอุทัยที่อยู่กับน้องอุทัยเนี่ยได้เสียในมื้อนี้พี่น้องเลยจังไดก็แสดงความเสียใจนำหลายๆเด้อเนาะทางครอบครัวของน้องอุทัย
เงินเก้าหมื่นนั่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีไผเอาเงินเก้าหมื่นนั่นไปกินเองในรถ สุดท้ายดีรอเพราะว่าบ่เตียงเว่าคนเดียว เอ้ยบุญเว่าคนเดียวก็ว่าคลิปสุดท้ายแล้วสุดท้ายอีกมันก็ยังบ่จบเอ่อเพราะว่า เขายังบ่ได้มาประจบกัน และก็สอง ประเด็นหลักๆคือ โบเมน เอฟ ซี เอ่อที่ติดตามเขาตลอดมาน่ะเพิ่นบ่ฮู้แต่ว่า เอฟ ซี ที่สายบุญที่เพิ่นติดตามเขาทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นเบิ่งเขาทุกมื้อน่ะเพิ่น
เพิ่นก็เลยเขียนคอมเมนต์มาเนาะ คอมเมนต์มาถาม ว่าใช่สบุญคนนี้หรือเปล่าที่โกงเงินเอาไปกินเพิ่นว่าเนาะ อ้าวสบุญก็ได้งงใช่สบุญคนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมีอีกคอมเมนต์หนึงเพิ่นว่าว่าสบุญ สบุญนี่ส่วนสบุญคนนี้หั่นไปต้มเอาเงินผู้ใหญ่หรือว่าไปตัวเอาเงินผู้ใหญ่แล้วว่าเอามาช่วยเหลือคนเดี๋ยวอีกสบุญคนนึงเพิ่นน่ะ ได้เอาเงินไปซื้อเอาเงินจำนวนเก้าหมื่นไปซื้อรถเพิ่นว่าเนาะ มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย โดย เอ้า ดีทั้งเอ้ยเกษาโทรมานำนำเนาะโอ้เรามีเรื่องอีหยังพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิลองหับสายแล้วก่อน
ฮัลโหลสบายดี
โดยสบายดี
เดี๋ยวนี้อัน ลูกของป้าเครือเสียชีวิตแล้ว
ลูกของป้าเครือ
โดย
คือ
น้องอันนั้น ลูกของน้องไทย ลุงของน้องอุทัย
ฮะ
ลุงอุทัยบอกให้โทรหา
น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว ลุงดื้อนะน้อง
ลุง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 ของน้องอุทัย
ลุงของน้องอุทัยเสียชีวิต
โดย
โอ้ลุงอันนั้นที่ว่าเพิ่นอันอยู่กับน้องอุทัยอันบอก
โดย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 
โอ้ เอ้ามันเป็นยังน่ะ
เอ้า
น้ำท่วมปอด
โดยหาก็เสียชีวิต
ไม่รู้
ตอนตอนห้าโมง
โอ้นี่เพชรลูกล่ะเพชรเพชรอะไรนี่โอ้ จังว่าแท้แต่วันนี้เฮ็ดจังไรน้องอุทัยเพิ่นให้เจ้าโทรบอกเฮาบ่
โดยน้องชายบอกให้โทรหา กันนั่น สาวบุญนั่นมีเวลาว่างก็
มาส่งสการ
มาส่งสการเนี่ยวะมื้ออื่น
แม่นบ่มื้ออื่นวันศีลนะเพิ่นสิส่งบ่
ส่งมื้ออื่นนี่ส่งมันว่ามื้ออื่นนี่
เป็นมือดับ
เป็นมื้อดับเนี่ย
อ๋อเพิ่นเพิ่นต้องแม่นเพิ่นบ่ให้ข้ามเดือน
เนาะ
แม่นแม่นแม่นโดย
โอ้แสดงความเสียใจน้ำเพิ่นเนาะลุงของน้องอุทัยที่เราไปเอาหมูม่วงหมูหยังตลอด
แม่น มาให้ตลอดนะ
มาให้ตลอด เพิ่นป่วยบอกคือแล้วก็เข้าไปคือเพิ่นหันบึกปึ้งอยู่
รับรับเป็นนั่น
พ่อดู
รับเป็นน้ำหยกปวดนะ
เป็นไปได้สามสามมื้อ
ไปในสามมื้อซ้ำแม่เอานะ
โอ้
ตอนตอนนั้นยานเนี่ยเราห้าของเลือด
โดย
ลายนี่มันนะ
อ๋อ อ้าวนายถ้าว่าจังไดเฮาสิพังเบิ่งเนาะถ้าบ่ได้มีเวียกหยังล่ะสิไปเด้อ
โดยโดย
โดยโดยอ่ะจังไดก็แสดงความเสียใจน้ำเพิ่นเนาะ
อื
เอาลูกล่ะ
ม
โดยขอบใจละลายเนาะ
โดย
โดย กำลังกินข้าวมาเด้อกินข้าว
โดย ครับ
กินข้าวหนึ่งพัก
หนึ่งเฮ็ด
หนึ่งเฮ็ด
หนึ่งเฮ็ด แล้วก็น้ำพริกอันนี้มะเขือเทศ
หนึ่ง หนึ่งเฮ็ดกับแจ่วมักเด่น
ข้าวขาหมูแน่
ข้าวขาหมูแน่
อืม
ของแซ่บๆเด้อ
โดยโดยโดย โอเคแล้วก็ไม่ขอบใจละลายเด้อ
โดย
ที่ส่งข้าวเนาะ
ที่ส่งข่าวบอกยังคิดฮอดคิดถึงเนาะ
โดย
โดยโดยอ่ะขอบใจกินข้าวก่อนที่เราจะมีเวียกอย่างเด้ว่าเห็นโทรมาหลายแต่บ่ได้รับ
มัน
เดี๋ยวหาสิฮอดบ้าน ไปเวียก
โดย
อืมโดยโดยขอบใจละลายอ้าย
โดย
โดย อ่ะเนาะทางอ้ายสมบัติกับเอื้อยเกษาโทรมาแจ้งข่าว เรื่องบดีปันไดให้พี่น้องไงหรือว่าเรื่องโศกเศร้าเนาะในครอบครัวของน้องอุทัย ลุงของน้องอุทัยได้เสียชีวิต มือมือนี้เพิ่นน่ะเนาะ
แม่น
เอาเลยอะ
ตอนห้าโมง
ตอนห้าโมง
ห้าโมงแม่นห้าโมงห้าโมง
คือว่าไปหาเล่าล่าสุดนี่ที่ไปเอาอันหยังไปเบิ่งใบนั่นน้องโม่
แม่นแม่นแล้วก็เล่นน้ำประตูน่ะเนาะ
แม่นไปดิน้ำประตู แต่ก็มีในเพิ่น เอฟ ซี คอมเมนต์มาบัดหน้าแต่ว่าบ่แม่นไผว่าแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเป็นไผยังบ่ได้ละเอียด
แต่จริงแล้วคือลุงเนาะ
ลุง
ลุงน้องอุทัย
กินมันลูกแซ่บบ่ อ่ะจังไรกะแจ้งพี่แจ้งน้องเนาะถ้าว่าไผอยู่ใกล้อยู่ไกลอยากไปแสดงความเสียใจนำน้องอุทัยญาติของน้องอุทัยหรือว่าลุงของเพิ่นแหละ ได้เสียไปเมื่อนี้เนาะ
แม่น
มื้ออื่นเพิ่นน่ะส่งสการ ก็เท่าสบุญกะเบิ่งก่อนสิพยายามว่าถ้าว่าจังใดก็สิไปร่วม สุขเสาร์นำเพิ่นเนาะ
แม่น
โดยจังใดเพิ่นก็น้องอุทัยจนได้ โทรบอกทางอาสมบัติเพิ่นโทรมาให้แจ้งข่าว
ก็เห็นเพิ่นโทรมาหลายสายอยู่ได้เนาะ
แม่น
เฮาก็หากะมา
ลาย
ฮอด
เพิ่นโทรในเครื่องหั่นก็หลายแต่ว่าทั้งสบุญก็ทั้งอัดเสียงทั้งหยังมาแต่ว่าเสียงเพิ่นก็ยังบ่ได้ฟังได้เพราะว่ากินข้าวอยู่ เนาะ โอ้ยไปสั่งขออนุญาตกินข้าวกันเด้อให้พี่น้องไว้จังใดจังจังต่อกันเนาะหลังจากกินข้าวกินน้ำเนาะโดยอ่ะนี่สบายดีป้าลุงไหมลูก
โดย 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 สบายดีได้บ่ลูกหือ
<laughs> อ่ะโอเคเนาะพักกินข้าวก่อนทุกคน
โดยสบายดีก่อนสบายดีก่อนลูกหล่ะสบายดีก่อนเอ้ย
สบายดีป้าลุงไหมลูก โด ย
โดย
ข้าวกินน้ำแล้วลูกชายยังได้ยังลูกยังได้วุ่นบ่ลูก มา ได้วุ่นบ่ ยังได้ยังสา ยังได้ยังไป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 เบิ่งไปไปเบิ่งไปมีข่าวแล้วป้าลุงเอ้ยน้องพิงอยากได้ยังบัดนี้เบิ่งดูหาน้องพิงอยากได้ยังลูก หึ พิงอยากได้ยังลูก ดิ โอ้อันนี้เป่าปิ๊ดปิ๊ดนี่ โอ้ไปไปไปแม่แม่แม่จะเก็บผ้าขาวได้ลูกเอ้ยเด้อเด้อ
ไปลูกไปเข้าห้องไปให้แม่เก็บผ้าขาวไปไป
โอเคโอเค
ไปไปพาลูกเข้าไป
ป้าเอาหลอดให้เด้อเด้อป้าเอาหลอดเห็ดให้เด้อเด้อ หืม นี่น่ะหลอดน่ะหลอดหลอดมุมจะลูกเด้อ โอเคเดี๋ยวแม่เก็บผ้าขาวก่อนเด้อ เอ้าบ่อ่ะ ที่อยากกินข้าวกับปลาลุงไอ้เบื้องหน้าเบื้องหลังนี่แหละนี่เบื้องหลังเลยนี่มาหอดเฮือนหอดซานกับบ่ได้ง่าย
มาป้าปา ป้าปา ป้าปาพาลูกพิงไปล้างมือไปลูกป่ะ
มาดู
มาไหม
ไป
เออเออเคลูกเอ้ยไป
โอเค โมแม่นน่ากินลูก อ่ะน้องพิงอันนั้นนับนับวันทุกที่ให้ป้าลุงเบิ่งเลยลูก
อุ้ย
นี่มาใหม่มาใหม่มาใหม่มาพี่
เอาดีๆลูกดีๆ เบา
มาใหม่หนึ่ง หนึ่งวัน
ๆโอ้ย
เฮ้ย ดื้อปลาลุงเลยกำลังกินข้าวกินน้ำเนาะกะหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็
แม่น
เดี๋ยวเก็บผ้าขาวก่อนเดี๋ยวให้ทั้งพ่อเป็นพ่อเขานอนกันจะมาต่อกันเนาะ
เออ
นับลูกนับหนึ่งพอที่ลูก หนึ่ง
เฮ้
อ่ะวันวันนี้วันหนึ่งวัน
ยเยี่ยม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  ไปเลยรัวเลยเออ
เซเว่นคือมีดูเจ็ดเซเว่นเลย
เออ เออเซเว่นหายไปใช่ลูก
โอ้
แน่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 
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แน
โอ้ย
่ลูกสาวก้อยโอ้ย
โอ้ย ไปไปโอเคอยากนอนแล้วปลาลุงเลย้ไปไป
โอ ยอยากนอนมามาจะมาป้าปาไปล้างมือให้ไปลูกไป
ไปไป เอาลูกเขาไปนอนไป
ปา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 
เลย เนาะกะโอเคค่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ว่ากินข้าวกินน้ำเมื่อกี้นี่เนาะพอดีทั้งสบุญกระเปกใจทั้งเอื้อยเกษาได้โทรมากับอ้ายสมบัติเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเราว่าเป็นหยังคือเวทรับสายเราวะสบุญก็เลยไปเบิ่งโทรศัพท์เนาะมาแต่เวียกก็ยุ่งกับตัวแสบพี่น้องเอ้ยเราก็นี่เนาะอัดเสียงมาหาตัวนี้หันจอง
สะบุญสะบุญลุงของน้องอุทัยเสียชีวิตเด้อเด้อมีเวลากับว่างๆกับไปเนาะสะบุญสะบุญลุงของน้องอุทัยเสียชีวิตเด้อเด้อมีเวลากับว่างๆกับไปเนาะ
อ๋อเป็นของคนเดียวกันเนาะแล้วก็มีอีกเครื่องใหญ่นี่เนาะเครื่องช่องสบุญบ้านนาเนาะแล้วเครื่องนี้หันเป็นเฟซของแม่เนาะอันซื้อวันแม่น้องน้ำพิงเนาะเราอัดเสียงมานี่แต่อีกเครื่องนี้ไปพี่น้องเลยเครื่องนี้หันยังไม่ได้เป็นเพื่อนกับเรานี่โอ้เรายกโป้มาหาอ่ะมันเดือมสะท้อนอ่ะสะท้อนแสงเนาะยกโป้มาหานี่ให้สบุญครับเราเป็นเพื่อนไอ้สมบัติเนาะโอ้แล้วก็ไม่ได้หับสายนึง <laughs> ยกโป้มาหาไปเรียนสลายเลยเนาะเขาก็บ่ฮู้ว่าเราโทรมามีอีหยังเนาะหรือคิดว่ากระแสของเราในตอนนี้พี่น้องเอ้ยก็คือ เอฟ ซี ก็คือสิฮู้เนาะคิดว่าเราโทรมาเรื่องนั้นบ่แล้วเฮาก็ได้ว่าเรื่องส่วนตัวของเพิ่นได้บ่อยากยุ่งเกี่ยวก็ได้บ่ได้รับสายเราเนาะได้ว่าได้โทรมาทั้งเครื่องแม่น้องน้ำพิงอีกบาดนี้เราได้แจ้งข่าวหรือว่าทางลุงของน้องอุทัยเนาะลุงของน้องอุทัยที่อยู่กับน้องอุทัยนั่นแหละที่ว่าหาขุดดอกจิโร่มาเขามาขายแล้วก็หาพวกย่ามหมองหมอกหมองไม้ก็หามาขายเราก็ป่วยสามมื้อเนาะป่วยสามมื้อว่ะทางเอ่ยกิสาเพิ่นว่าเมื่อกี้นี้ก็ได้ไปหาหมอสามมื้อนะได้ว่าน้ำท่วมปอดก็ได้เสียในมื้อนี้ไปพี่น้องเลยจังไรก็แสดงความเสียใจนำหลายๆเด้อเนาะทางครอบครัวของน้องอุทัยเดี๋ยวว่าทางน้องเพิ่นก็อาจสิบ่มีเบอร์ของสะบุญเพราะบ่ได้เข้าไปหาเพิ่นแต่โดนแหละแต่ตะกี้พูตั้งแต่พ่อน้องเพิ่นล่าสุดตั้งแต่สะบุญไปเพื่อนแม่เลี้ยงของน้องโมเนาะไปเรื่องอันใบอิหยังไปเบิ่งอันใบซื้อขายหรือว่าใบตะลินของน้องโมหั่นแหละ ตั้งแต่นั้นก็เข้าไปเยี่ยมแล้วก็บ่ได้ไปเลยเนาะ หลังจากนั้นก็บ่ได้เข้าไปเยี่ยมเพราะว่าเพิ่นก็มีเวียกมีงานหรือว่ามีมีการมีงานเฮ็ดแล้วเนาะทางน้องอุทัยแล้วก็ทางสบุญก็เพิ่นมีอยู่มีกินเพราะว่าถือว่าต่อไม้ต่อมือให้เพิ่นได้แล้วเนาะเฮาก็บ่ได้เข้าไปเพิ่นพี่น้องเอ้ยจังใดก็ได้ว่ามื้อนี้ได้รับข่าวบ่ดีในครอบครัวของเพิ่น กับของลุงน้องอุทัยเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ถ้ายังหักแพงน้องอุทัยก็แสดงความเสียใจหรือว่าไปร่วมงาน กับน้องอุทัย ลุงของน้องอุทัยได้เสียไปในมื้อนี้เนาะ ถ้าไปอยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าอยากกินทานน้ำเพิ่น ก็สามารถติดต่อมาทางช่องสบุญ บ้านนาก็ได้เนาะหรือว่าผู้อื่นนี่ก็ถ้าสบุญก็มีหลายเวียกที่ว่าสิไปอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีงานรับผิดชอบอยู่เนาะแต่เพิ่งเบิ่ง จักสิไปได้ซำใดเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยในช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องกับเรื่องจักสิว่าจังไดเนาะ มีแต่เรื่องเคลียร์กันบ่ลงโต เรื่องกัน ที่คิดบ่คิดบ่ถึงก็มี จังเฮาก็ยังแบบเออจักสิว่าจังใดเฮ้ยพี่น้องเอ้ย เรื่อง เอฟ ซี เพิ่นบ่ฮู้เรื่องราวก็ มีเนาะ จะบุญก็ได้ บอกมานี่ก็มีหลายอย่างอยู่เพื่อนพี่น้องเอ้ยแต่ว่า ทาง บ่เตียงเพิ่นได้ออกมาชี้แจงเนาะเรื่องมัน เงินเก้าหมื่นแล้วเฮาก็สิบ่เว้าหยังหลายเพื่อนพี่น้องเอ้ย เนาะแต่ เรื่องอันนี้นี่มื้อนี้เลยเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สบุญก็คิดแล้วคิดอีกเนาะว่าสิ
โอ้ตากล้อง
นี่
โอ้ยพี่น้องไอ้กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน
นี่พี่น้องเอ้ย
เนาะบ่ว่าทั้งที่เป็นช่องบ่เตียงทองบ้านนาและก็ อ่าช่องสาวสาวบุญสาวบุญมาบ้านเฮาเนาะ
โดย
อ่าคือมันมีช่องช่องนะเดี๋ยวนี้มันก็เลยสับสนนิดนึง
แม่นนะนั่น นั่นเป็นแม่นะ
อ่าแม่แม่บุญมา
<laughs> ว่าจะเปลี่ยน โดยว่าจะเปลี่ยนเป็นแม่ว่าสองอยู่ไปตั้งใดไปก็
เออ
อืม
เอิ้นเป็นแม่
เออตายแล้วเนาะอ่ามัน
โดยของเขา
โกงเงินเก้าหมื่นนั่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีไผเอาเงินเก้าหมื่นนั่นไปกินเองเลยรอด
อ่ะ
สุดท้ายอีหลีรอเพราะว่าบ่เตียงเว้าคนเดียว
โดย มันบ่คักเนาะ
เอ้ยเอ้ยบุญเว้าคนเดียวก็ว่าคลิปสุดท้ายแล้วสุดท้ายอีกมันก็ยังบ่จบ
โดย
เอ่อเพราะว่า เขายังบ่ได้มาประจบกัน
โดย
และก็สอง ประเด็นหลักๆคือ บ่แม่น เอฟ ซี อ่าที่ติดตามเฮาตลอดมาน่ะเพิ่นบ่ฮู้แต่ว่า เอฟ ซี ที่สายบุญที่เพิ่นติดตามเฮาทุกมื้อทุกมื้อเพิ่นเบิ่งเฮาทุกมื้อน่ะเพิ่นฮู้แล้วว่าเรื่องราวมันเป็นไปเป็นมาจังไดนะเพิ่นฮู้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าคือเรื่องเรื่องที่ที่จะเว้าต่อไปนี่ก็คือบ่ได้มีไผโกงเงินเก้าหมื่นนั่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีไผเอาเงินเก้าหมื่นนั่นไปกินเองเลยร้อยนะมันบ่แม่นแบบซั่นแล้วก็สิมาฟังนำกันบัดนี้ คือประเด็นมันเนาะที่เงินเก้าหมื่นที่ว่าหลายช่องเอาไปลงนั่นน่ะพี่น้องเอ๋ยขอนำฟังคลิปให้จบก่อนจะไปพาดเอาอู้บ่เตียงไปใส่แต่ไปพาดหัวข้อจังซั่นเนาะอ่ามันมันมันแม่นเสียหายหลายพี่น้องเอ๋ยแต่กับบ่เตียงบ่อยากเว้าไผดอกเดี๋ยวสิไปฟ้องไปร้องใดบ่เตียงยังบ่อยากเฮ็ดเนาะคือคือบ่เตียงอ่าว่าง่ายคือบ่อยากเฮ็ดจองเวรจองกรรมกับไผนะถ้าว่า เอาหูบ่เตียงไปเว้าแล้วอ่ามันเกิดประโยชน์มันได้มีรายได้ไปเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเจ้าได้นะ
เนาะ
อ่าบ่เตียง
คือคลิปนี้ สบุญเลื่อนไปแต่พ่อพ่อพี่น้องเอ้ย สบุญก็ได้คุยกับบ่ต้องมีอยู่เมื่อคืนนี่ หรือว่ามื้อนี้เลยเอาคลิปลงเนาะ คลิปลงคลิปของสาวอ้วนนี่แหละ แล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปบ่เตียงกับสาวบุญมาบ้านเฮาพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยเขียนคอมเมนต์มาเนาะ คอมเมนต์มาถาม ว่าใช่สบุญคนนี้หรือเปล่าที่โกงเงินเอาไปกินเพิ่นว่าเนาะ อ้าวสบุญก็ได้งงใช่สบุญคนนี้หรือเปล่า เดี๋ยวมีอีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่าว่าสบุญ สบุญนี่ส่วนสบุญคนนี้หั่นไปต้มเอาเงินผู้ใหญ่หรือว่าไปตัวเอาเงินผู้ใหญ่แล้วว่าเอามาช่วยเหลือคนเดี๋ยวอีกสบุญคนนึงเพิ่นน่ะ ได้เอาเงินไปซื้อเอาเงินจำนวนเก้าหมื่นน่ะไปซื้อรถเพิ่นว่าเนาะแต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าสบุญบ้านนาหรือว่าสบุญบ้านมาเนาะสบุญมาบ้านเฮาเพิ่นบ่ได้ระบุแบบนี้เพิ่นว่าว่าสบุญคนนึงนั่นขี้ตัวเงินนำจากผู้ใหญ่ ไป ซอยคนทุกข์ยากเพิ่นนะ และสบุญอีกคนนึง ตัวเอาเงินผู้ใหญ่เก้าหมื่นบาทไปซื้อรถใหญ่เพิ่นน่ะเนาะทำนองประมาณนี้ไปพี่น้องเอ้ยได้มีคอมเมนต์มาเรื่อยๆแต่เพิ่นถามสบุญมาเรื่องนี้สบุญว่าสิบออกมาชี้แจงนะพ่อพี่น้องเอ้ย เรื่องเงิน เก้าหมื่น บาทนี่เนาะ ถือว่าอยากถามหรือว่าอยากหยังให้ระบุว่าจังใดจังใดสบุญมาบ้านเฮาหรือว่าสบุญมาอันสบุญบ้านนาเนาะ แบบถามให้ชี้แจงเลยนี่แบบคิดว่าใช่สบุญคนนี้หรือเปล่าที่โกงเงินในจำนวน เก้าหมื่น บาทไปกินเนาะ ก็บ่อยากให้คอมเมนต์มาให้พี่น้องก็คือตอนนี้ทางเบาเตียงกับสบุญนี่เพิ่นออกมาชี้แจงคลิปนี้พร้อมกันเลยในมื้อนี้เลยเนาะ ก็อยากให้เบิ่งคลิปมันเข้าใจก่อนจังคอมเมนต์ ว่าคนอื่นว่า ผู้นี้ผู้นั้นเอาเงินไปกินเนาะ เจ้าสิเว้าลอยๆเจ้าบ่มีหลักฐานนั่นเป็นไปบ่ได้เด้อพ่อพี่น้องเอ้ยคือเฮาเป็นคนลาวเฮาก็มีสิทธิ์ที่สิออกมาเว้าแล้วก็ เฮามีศักดิ์ศรีเนาะเฮามีศักดิ์ศรีว่าเฮานี่เฮ็ดสายบุญมานี่ก็มาจักปีแล้ว เอฟ ซี แท้ของสายบุญนี่คือสิฮู้เนาะ สามปีปลายพ่อพี่น้องเอ้ยที่เข้าสี่ปีแล้วเนาะเฮาเฮ็ดสายบุญมานี่ และตอนนี้พ่อพี่น้องเอ้ยถ้าสบุญตัวผู้ใหญ่ดีผู้ใหญ่เพิ่นก็คือสิบ่เชื่อใจสบุญเนาะ ตอนนี้นี่หลักๆนี่คือทางสบุญนี่เฮ็ดเฮือนให้น้องนิงนี่รับ เป็นสะพานบุญคนเดียวเลยเฮ็ดเฮือนให้น้องนิงนี่อีกหนึ่งหลังเนาะ ก็มีทั้งพ่อใหญ่ใจดีด้วยว่าซ้ำพ่อฮักของสบุญแล้วก็มีทั้งอ้ายดิสเตอร์เพิ่นได้ซอยสมทบ มาเนาะ เฮ็ดเฮือนจำนวนของน้องนิงนี่ตั้งแต่ซื้อที่แต่ก็จนแล้วเฮือนในหลังนี้เนาะ และวันนี้หลังต่อมาให้พี่น้องเอ้ยที่สบุญรับเต็มๆเป็นสะพานบุญให้คนเดียวคือทั้งเอื้อยฮักกับอ้ายฮักของสบุญเนาะ คือน้องโอริโอพ่อพี่น้องเอ้ยเฮือนน้องโอริโออยู่บ้านกุดเขกเนาะ ก็เฮ็ดไปหนึ่งหลังเป็นสะพานบุญคนเดียวเนาะถ้าว่าผู้ใหญ่เพิ่นบ่เชื่อใจหรือว่าบ่เชื่อถือหรือว่าบ่ไว้วางใจสาวบุญคือสิบ่มีวันนี้เนาะสาวบุญพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ที่เฮือนทั่วไปเนาะหลักๆที่สาวบุญรับคนเดียวนี่ เฮือนน้องนิ้งเฮือนโอริโอได้ผ่านมาเฮือนน้องดอนเนาะ แล้วก็ ที่ช่วยเรือกันมานี่ก็คือเฮือนน้องอุทัยผ่านไปแล้วที่สบุญเว้าไปนี่เนาะ แล้วก็ตอนมาเฮือนน้องมวยเนาะเฮือนน้องมวยแล้วก็เฮือนอันทั่วไปเฮาก็ได้สมทบกัน แต่ตอนนี้นี่ ก็ถึงถึงตอนนี้เนาะถึงตอนนี้ก็คือผ่านไปนี่เฮือนโอริโอจบไปแล้วหนึ่งหลังแต่มาเฮือน น้องนิ้งก็สิแล้วแล้วไปพี่น้องถือว่าซ้ำแล้วเด้ยังเหลือแต่ติ๊กกะโลกับทาสีแต่ก็มีงบมาแล้วเนาะเขาก็เลยแจ้งบอกทั้งเพิ่นไปแล้วว่ามีงบมาแล้วส่วนตัวนี้ แล้วก็ยัง มีทางเพื่อนน้องอ้ำกับเพื่อนน้องนาง อยู่บ้านป่านามที่สบุญได้รับผิดชอบกับเบาแสนตอนนี้เนาะและทางเบาแสนนี่รับผิดชอบซื้อเครื่องแต่ทางสบุญรับค่าสร้างทางเอื้อยฮักกับไอ้ฮักให้เป็นสะพานบุญให้เนาะ แล้วก็ต่อมาก็คือเพื่อนทางน้องแต๋วก็มีส่วนหนึ่งที่สบุญได้รับผิดชอบนำก็มีไว้พี่น้องเอ้ย ก็ เอฟ ซี คนใดที่บ่ได้เข้าไปเบิ่งคลิปที่เพิ่นจี้แจงเรื่องเงิน เก้าหมื่น บาทนี่ก่อนสิคอมเมนต์ให้เข้าไปเบิ่งคลิป แล้วก็ให้เข้าใจให้เบิ่งให้มันจบคลิป ว่าจังไดเนาะคลิปนี้คือบ่เตียงนี่หาสิลงไป มื้อนี้เลยพี่น้องไอ้คลิปตัวนี้ที่เพิ่นนั่งเบ้าอยู่เฮือนของน้องแตวเนาะนี่
ว่าหยังดอกขออย่างเดียวเอาความจริงไปเว้า
นี่
โดย
อย่าไปเพิ่มเติมแต่งเติมแค่นั้นแหละเนาะ
มันพอดีเนาะ
มันพอดีพองามเว้าไปว่าบ่เตียงเว้าหั่นน่ะพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่เตียงบ่เคยเว้าจักเทื่อว่าผู้นั้นผู้นี้เอาเงิน เก้าหมื่น บาทไปกินโดยที่บ่มีสาเหตุบ่บ่เคยเว้า
โดย
อ่ามีแต่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาให้และมันบ่ได้ตามจุดประสงค์ของเพิ่น คือบ่ตรงตามตามจุดประสงค์นี่ก็คือว่าเอาเงินส่วนนั้นไปซื้อให้เพิ่นเห็นเห็นทุกอย่างแหละแต่ว่ามันบ่ได้ดังใจเพิ่นว่าง่ายๆแค่ว่าไปบ้านๆเฮาอะนะ
โดย
ข่อยให้เฮ็ดแบบนี้เจ้าแบบไปชื่อแบบนั้นน่ะบ่เตียงก็เคยได้บ่แม่นว่าบ่เคยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่านั่นเทื่อนี่ อ่าเฮาเพิ่นให้ไปซื้ออีกอย่างหนึงนั่นคือเฮาเฮาบัดไปถามซะคือสาวจ้อยนี่อ่าแล้วว่าบ่อยากได้แบบนี้เฮาบัดไปซื้ออย่างอื่นให้ซะบัดนี้บัดผิดเพิ่นบัดนี้ชนะประมาณนั้นก็มีคือกันพี่น้องเอ้ย
แต่คือว่ามื้อนี้เนาะข่อย
อืม
ที่ที่เพิ่นให้เงินมาอันนี้ก็ที่ทุกคนว่าว่าบางคนเนาะก็ว่าทางบ่เตียงผู้ใดโกงอะนะพี่น้องอ่าว่าผู้ใหญ่นะฝากเงินให้บ่เตียง
แม่ แม่น
อันนี้ก็ทางสบุญบ่เคยเอ่อสิแบบว่าถือโทษโกรธเคืองทางบ่เตียงเฮาก็นับถือเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นน้องเป็นนุ่งแต่ว่าทางน้องเพิ่นนี่เป็น
อืม
เป็นผู้นำพาที่ว่าส่วนแบบว่าเฮาเห็นเพิ่นเฮ็ดอ่าก็พอได้เลี้ยงครอบเลี้ยงครัวเฮาก็อยากเฮ็ดนำสินะอันนี้สบุญเว้าแบบออก
โด ย
โดยอ่ะสิประมาณนี้เนาะเพื่อนพี่น้องเอ้ย
มาจากใจเนาะ น้องเพิ่น
คือ เอฟ ซี ก็คือสิได้เบิ่งคลิปบ่เตียงกับสาวบุญได้เนาะคลิปนี้ที่เพิ่นออกมาในเคลียร์เพื่อนพี่น้องเอ้ย ก็ขอในเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ยขอปลาลุงหรือว่าขอ เอฟ ซี เนาะที่ว่าสิคอมเมนต์หรือว่าจังใดก็ให้เขาไปเบิ่งคลิปแล้วก็ ทางพี่น้องชาวลาวหรือว่าพี่น้องชาวไทยเนาะสิเอาประเด็นส่วนเงิน เก้าหมื่น ออกมาเว้านี่ก็ หรือว่าจังใดก็ให้คิดก่อนเนาะ แล้วก็ เอฟ ซี คนใดที่ว่าเขาไปเบิ่งคลิปในเงินจำนวน เก้าหมื่น บ่เข้าใจก็ให้เขาไปเบิ่งคลิปเบาเตียงตั้งแต่เริ่มต้นคลิปแรกแล้วก็มาคลิปสองคลิปสามบาสิบอกมาเว้าเนาะคลิปนี้เพิ่นออกมาเคลียร์นำกันสองคนเลย คลิปสุดท้ายคือจบคลิปนี้เนาะอาจจะจบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยให้เพิ่นคุยกันแหละบ่อยากให้คอมเมนต์ถามว่า ใช่สบุญคนนี้หรือเปล่าที่เอาเงินไปกินในเงินจำนวน เก้าหมื่น บาทบ่แม่นเด้อค่ะบ่แม่นจ้า เอาง่ายๆว่า บ่แม่นเด้อบ้านเฮาเอิ้น บ่แม่นเนาะ หรือว่าภาษาไทยก็ไม่ใช่ค่ะบ่แม่นเด้อจ้าเนาะ ให้เคลียร์กันจบเด้อค่ะในคลิปนี้จ้าเนาะให้เข้าใจกันนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะสิว่ากันหรือว่าจังใดก็ให้เบิ่งคลิปหรือว่าให้เบิ่งความละเอียดยังไงจบก่อนจังว่ากันเนาะ อ่ะจังใดก็ทั้งสบุญก็ดีใจที่มี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสบุญได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยฮักแพงแล้วก็เข้าใจว่าโมเมนต์เฮาแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเนาะ แต่ก็ทั้งพ่อและแม่เพิ่นที่ซอยมาทั้งสบุญนี่เพิ่นเชื่อใจสบุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่นว่าเนาะ คือบ่เคยมี คือสบุญนี่เงินทั้งเอื้อยและอ้ายเพิ่นฝากมาให้นี่เอื้อยเอื้อยฮักอ้ายฮักเพิ่นมานี่เพิ่นเอาให้เป็นเงินหล่อนนี่ไปแตกได้เท่าไหร่หรือว่าเอาเงินจำนวนนั้นออกไปพันหนึ่งหรือห้าร้อยบาทแจ้งทุกทุกทุกอย่างไปพี่น้องเอ้ยแต่ว่าทั้งสบุญสิบ่มักจดได้การที่ว่าซื้อเครื่องมีแต่ซื้อเครื่องแล้วแจ้งบอกทางผู้ใหญ่หรือว่าทางพ่อเพราะว่าคนที่เข้ามานำสบุญนี่มีแต่คนที่ว่า เชื่อใจกันได้เนาะหนึ่งคือพ่อใหญ่ใจดีเนาะ กะสบุญกะฮักแพงเราสัมพ่อข่อยพี่น้องเอ้ยสองคือทางอ้ายเนาะ อ้ายเป็นที่ช่วยมาให้แหละหรือก็สามคือทางเอื้อยบิ้งอ้ายเพชร ทางสบุญได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นตลอดมาตั้งแต่สบุญเฮ็ด YouTube พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเอื้อยนะอ้ายเพิ่นก็เชื่อใจเนาะเชื่อใจคือเพิ่น บ่ได้ให้สบุญว่าน้องซื้อ สิบพันหรือว่าห้าพันให้น้องจดใส่ปึ้มกระดาษจดไว้เด้อเพิ่นบ่เคยบอกแบบนั้นเพิ่นมีแต่บอกว่า แล้วแต่น้องน้องซื้ออีหยังก็มีแต่บอกว่าเงินเดือนเท่าไรเท่าไรจังแจ้งบอกเอ้ยกับอ้ายบ่พอก็จังว่ากันเนาะมีแต่เอ้ยกับอ้ายบอกแบบนี้เฮาก็ได้แบบเอ้ยกับอ้ายนี่เชื่อใจเฮาแล้วเฮาก็ได้ว่าเออมีแต่แจ้งบอกเพิ่นจำนวนที่เฮาซื้อไป แดะเงินเดือจากซื้อเฮาซื้อนี่ยังเหลือเท่าไรเนาะมีแต่บอกประมาณนี้เพื่อนพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคือทั้งสบุญออกมานั่งเว้าวันนี้กับบ่มีอย่างไรแต่ว่า มีคอมเมนต์ที่เพิ่นว่าสบุญนี่บาสิบ่เว้าได้แต่ก็ได้เห็นคลิปบ่เตียงกับสบุญเพิ่นออกมานั่งเว้านี่ก็เลยแบบว่าเออโอเคหั้นนะ ในคลิปนี้คือจบนำกันเลยบ่ออกมาเว้าอีกแล้วเงินจำนวน เก้าหมื่น ถ้าบ่มีคอมเมนต์ว่าสบุญอีกเนาะปะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังไดก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้าลุงปัสสุสุคนเนาะอยู่เฮือนสบุญคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยที่เว้าบ่ม่วนบ่นวลในมื้อนี้เนาะไปสบายดีบ๊ายบายไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย